นางเอกสาวบัว นลินทิพย์นะคะ ที่ก็กำลังจะเตรียมร่วมงานกับทาง Mono Next นะคะ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ค่ะคุณผู้ชม กับซีรีส์เกาหลีรีเมคนะคะ เรื่อง Remember แค้นนี้ไม่มีลืมค่ะ หลังก่อนหน้านี้ Mono Next ได้เปิดตัวพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ว่าจะมาแสดงซีรีส์เรื่อง Remember แค้นนี้ไม่มีลืมนะคะ จากเกาหลีใต้ในเวอร์ชันรีเมคใหม่ของไทยค่ะ ล่าสุดได้เปิดตัวนางเอกที่จะมาประกบคู่แล้วนะคะ นั่นก็คือบัว นลินทิพย์นั่นเองค่ะ โดยเธอก็ได้เปิดใจกับทาง GossipStar บันเทิงของเรานะคะว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทางโมโนที่ให้โอกาสได้รับบทดีๆ แล้วก็ท้าทายการแสดงของตัวเองไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
คือเพิ่งเพิ่งจะรู้ได้ไม่นานค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ได้ได้มาร่วมงานกับโมโนครั้งแรกค่ะ
อืม
แล้วก็ได้เล่นกับน้องนนกุลมันเป็นซีรีส์รีเมคของเกาหลีค่ะ
อืม
ชื่อเรื่อง Remember ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่โบรู้สึกว่าบัวก็อยากเล่น แล้วก็ได้ดูผลงานของน้องนนกุลแล้วก็เขาเป็นคนเล่นละครดีอะเราเราชอบเราอยากเจอคนที่แบบว่าตั้งใจทำงาน แล้วก็ตั้งใจทำการบ้านคือแบบรู้สึกว่าเวลาเจอคนแบบนี้แล้ว เราจะรู้สึกแบบ เอ้ยอยากดูว่าเขาเป็นยังไงแบบเขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะสนุกค่ะฝากติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะ ทางช่องโมโนโมโนแม็กซ์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บัวด้วยค่ะ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทางโมโนนะคะ คอยดูติดตามอัปเดตแล้วกันนะคะ ว่าจะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่ก็ฝากด้วยค่ะ
อ๋อ
เตรียมจับตาชมผลงานเรื่องใหม่ของบัว นลินทิพย์แล้วก็นนกุลชานนท์ได้เร็วๆนี้นะคะ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า และทาง Mono Max ค่ะ